ที่รักเมียเฮ็ดงานยังบ่แล้วเด้อ เออ ยังบ่แล้ว โอ๊ด มันบ่แม่นเฮ็ดแล้วมันแล้วเลยเด้อ เออ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งอะนะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเมียก็เสร็จแล้วล่ะ เออ <laughs> เออ มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดงานน่ะ มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดงาน เมียสิไปย่าง นัดหมู่ไว้แล้วเด้อ พุ้นน่ะ <laughs> นัดผู้ใด <laughs> บ่ได้นัดเด้อ นัดกิ๊กนะติ เออ มันก็บ่แน่เด้พี่น้อง คันเจอกันบังเอิญนะ พุ้นน่ะ คันเมียเจอกันโดยบังเอิญเนี่ย ที่รักสิว่าจั่งใด ห้ามเขาบ่ได้เด้ ห้ามเขาบ่ได้ไปออกกำลังกายนะแหม เมียน่ะนัดหมู่ไว้แล้ว เออ เที่ยงวันเด้อ สิไปนำพุ้นน่ะ <laughs> เอาก็ไปนำ ไปนำแล้วอย่าไปมักเมียหมู่ อย่าไปมักอันหมู่เด้อล่ะ พุ้นน่ะ <laughs> เออ หมู่คนไทยเนี่ยล่ะ เพิ่นสิไปนำ เธอยังไปกับหมู่ได้เด้ ฉันบ่ได้ไปไกลดอกเนาะ ไปแค่ขึ้นบันไดนี่นะ เออ ขึ้นบันไดนี่แล้วก็สิมา เพราะว่าบ่แน่ อาจสิเอาลูกไปนำ หือว่าต้องเบิ่งอากาศก่อนนะ อากาศบ่ดีก็สิบ่พาเขาไปเด้ แต่ว่าคิดว่าอากาศดีอยู่มื้ออื่นน่ะนะ อีกตัวหนึ่งก็บ่ฮู้ว่ามันสิไปนำบ่ เพราะว่ามันเพิ่งสิเอามาเด้ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็สิเข้าบ้านแล้วนะนะ <coughs> ยามอากาศดีนะ เมียก็สิอยากไปย่าง เข้าใจบ่ คันมื้อใดฝนตกโคมๆๆๆน่ะ ก็อยู่บ้าน ให้นอนกอดสู่คืนสู่คืนน่ะนะ เออ เมื่ออากาศดีก็ให้ไปได้เป็นหยัง <laughs> มื้อนี้มึงไปหากิ๊กมาแล้วพุ้น <laughs> เออ ไปหากิ๊กไปซื้อยาซื้อๆนี่ล่ะ แต่บ่ได้ไปย่างเด้ สิให้เมียไปย่างบ่ เออ วันไหนอากาศดีเจ้าของก็ย่างขึ้นเขา อั่น จวดๆๆๆๆ ออกกำลังกายแต่เจ้าของอะนะ เออ เอาละ สิไปย่าง ย่างบ่โดนดอก ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็กลับแล้ว เออ นัดหมู่ไว้แล้ว หมู่เขาชวน เข้าใจบ่ เอาละ เออ เดี๋ยวเมียสิเฮ็ดงานก่อนเด้อ เด้อ เออ มึงอย่าหึงกูหลายเด้อ กูสิเลิกกับมึงไปหาเอากิ๊กใหม่พู้นเด้เนี่ย กูบ่ใส่ง้อเด้อเนี่ย เออ เฮ็ดงานอยู่น่ะ เข้าใจบ่ ระหว่างฉันยืนเว้ากับเธอกับปล่อยให้ฉันเฮ็ดงานน่ะ ป่านนี้มันก็สิแล้วแล้วเนี่ย หือ มึงหึงกูได้ มึงก็บ่เอาหัวใจกูบ่ได้ดอก เออ หัวใจฉันไปอยู่กับผู้อื่นพู้นน่ะ เธอก็อยู่แต่ตัวซื่อๆ นั่นล่ะ คันหึงหลายนั่นน่ะ บ่มัก เข้าใจบ่ สิเฮ็ดงาน เออ กลับมาบ้านซะนะ กลับมานั่งแหกหำแหน่เบิ่งน่ะ ว่าสิเว้านำผู้ใด เขาก็ยังว่าเฮ็ดงาน เออ กลับมาบ้าน มึงออกหาหมู่มึงสู่คืนสู่คืนเด้อ มึงอะ มึงออกไปหาหมู่ มึงบ่ออกไปหาผู้สาวเหรอ อย่าให้กูออกสู่คืนเด้อ บ่แน่เด้เนี่ย มันยังบ่ทันดึกเด้เนี่ย ตี 1 ตี 2 หนึ่งนั่น เจ้าของน่ะออกอันสุเทียสุเทียนั่น อย่าให้เมียจับได้เด้อ บ่หึง จะสิไล่เนรเทศ เนรเทศโลด หมู่สันหลายเด้ หมู่สันหลายเด้ ฉันเอารูปให้หมู่เบิ่งแล้วเด้อ เธอน่ะ เออ เออ หมู่เพิ่นรายงานเมียนั่นน่ะ สิเอาผู้ใหม่พุ้นล่ะ ฮะ กิ๊กรอเป็นคิวปัน อันขบวนรถไฟพุ้นล่ะ เออ หลายกระบวนเอาโลดเด้อ ฉันบ่ง้อเธอเด้อ สิเฮ็ดงาน ก็ยังว่าสิเฮ็ดงาน ห่วย ตื่นช่วงอัน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่แหม เออ ตื่น 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วก็อาบน้ำ นู่นนี่นี่นั่นแล้วนะ เออ มานั่งเบิ่งเมียเนี่ยนะ เร็วๆ เข้า เคยสิโทร โทร โทรจังซี่ เดี๋ยวฉันทำงาน เดี๋ยวฉันต้องรับสาย ต้องสีประทานนะ เบิดคืนก็เฮ็ดบ่แล้วดอกเด้อ เบิดคืนก็เฮ็ดบ่แล้วดอกเด้อ เออ เฮ้ย มื้อนี้บ่ฮัก บ่บอกฮัก บ่เอิ้นที่รักพร้อม เซาแล้ว ซังแล้ว <laughs> พู้นนะขี้เดียดเด้ <laughs> เออ มาเร็วๆมาจ่ายค่าฟงค่าไฟเนี่ยนะแหมบิลมาแล้วเนี่ย เออ มาจ่ายบิลจ่ายอันค่าสิปาถะนี่แหม เออเอาไปนั่งจ่ายอยู่ในห้องพุ่นน่ะแม่เฮ็ดงานนั่นบึดหนึ่ง หั่นล่ะยังบ่ได้เปิดเบิ่งดอกมาจ่ายโลด <laughs> เออ เออ สิกินอยู่กินนำจักหน่อยน่ะบ่ได้กินหลายเด้ กินจักเปียงหนึ่งรู้จักบ่เปียงหนึ่งอะ ชิ้นหนึ่งนั่นน่ะเขาเอิ้นเปียงหนึ่งชิ้นหนึ่ง เออบ่ได้กินเบิดถาดคือเธอเด้อ เออ เอาขึ้นมาพร้อมขี้คร้านลงไปเอา เสียฉันนุ่งน้อยห่มน้อยไปนั่นลงไปบันไดไปเอาพิซซ่าให้เธอน่ะ ผู้บ่าวก็ลากฉันเข้าห้องเด้อมีหลายห้องอยู่ตั้งล่างนั่นน่ะ จักแล้วเมียงามปานนี้เนาะ มันลากกลับไปก็เฮ็ดจั่งใดล่ะฮะขัดขืนดอก <laughs> มันบ่หล่อคือสันดอกว่าซั่น <laughs> เอามันบ่หล่อก็สร้างมันเถาะเข้าไปนั่งกับมันจักเล็กจักน้อยก็ออกมาแต่ตัว <laughs> มันลากเข้าห้องน่ะเฮ็ดจั่งใด โอ้ยอย่าไปลีลาหลาย เออ หั่นล่ะ เอาขึ้นมาน่ะนะ คันสิกินมื้ออื่นก็เอาขึ้นมาสองโลดอีกอันนึงใส่ตู้เย็นไว้สิบ่ต้องลงไปปึ้งปังปึ้งปัง เออ ซี้นก็อยู่ในตู้เย็นน่ะเธอเอามามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้กินอยู่ บ่กินฉันสิใส่ตู้แข็งเด้ โอเค โอ้ยร้อนเมื่อยแล้วเด้เนี่ย หั่นล่ะ โอเค คิดฮอดเร็วๆเข้า มาจ่ายบิลให้เมียก่อนเร็วๆ <coughs> โอเคโอเค หั่นละ เว้าเบิดหั่นละผู้ใดหยอดมานะ หั่นละ กิ๊กเธอหลายกระดกกระเดียพุ่น <laughs> เธอรู้ว่าฉันมีกิ๊กหลายนะเธอก็ต้องเฮ็ดใจต่อเมียเฮ็ดงานน่ะนะเหรอ เออ เขาเข้ามานู่นนี่นี่นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้ มันอยู่คนละหม่องนะ <coughs> อย่าให้เมียได้จับมือถือเด้อ <coughs> เมียสิอ่านทุกข้อความผัวได้บัดเนี่ยต่อไปเนี่ย เขามาบ้านเนี่ยเมียสิย่องเบิ่งเฟซเอาเฟซมาให้เมียเบิ่งพร้อม เบิ่งแต่โทรศัพท์เขาน่ะเจ้าของน่ะเขาบ่เคยเบิ่งโทรศัพท์เจ้าของ มาเนี่ยต้องเอาโทรศัพท์ให้เมียเบิ่งพร้อม มีรูปผู้ใดก็แล้วแต่เด้อเมียบ่เอาแล้ว ให้เกียรติมาดนแล้วเด้ ถามเบิ่งโทรศัพท์เมียสองเที่ยสามเที่ยแล้วเด้ มื้อนี้ต้องให้เมียเบิ่งบ่ให้เบิ่งบ่ได้ดอก เออ หั่นละ หาเรื่องให้เจ้าของอะน่ะ สิเบิ่งเฮ็ดหยังเออเบิ่งซื่อๆบ่มีหยังก็สิคืนให้ดอกโทรศัพท์นั่นน่ะ ว่าแต่เจ้าของนั่นเขามีแต่กิ๊ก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 นั่น เออ มาเร็วๆเอาโทรศัพท์มาให้เมียเบิ่ง มึงตายแล้วคืนนี้น่ะบ่ให้เบิ่งอ่ะ อย่า มากดดันอย่ามากดดัน ก็สร้าง หงุดหงิดเราเด้เนี่ยเสียอารมณ์เราเด้ โอเคโอเค <coughs> เอาละมันฮ้อนเข้าใจบ่ สิเปิดหน้าต่างได้ไหม มันหงุดหงิดเด้อคันบ่เว้านำบอกแล้วอย่าโทรคันซั่นน่ะนะ คันเสร็จงานแล้วสิโทรไปเองก็บอกจักเทื่อแล้ว เออ บอกคันบ่โทรก็ย่องมาโลดกุญแจก็มีแล้วเปิดเข้ามา เปิดมาเบิ่งว่าเขาเฮ็ดหยังหั่นน่ะ บ่อยากเสียงดังก็เปิดเงียบๆเบาๆ เออมาแอบฟังโลด <laughs> เออ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ตัว ฟ้าวมา คิดฮอดเนี่ย มาใจบินก่อนแล้วมันสิลืมนะมื้ออื่นน่ะนะ โอเคโอเคคุยกัน หั่นละ <laughs> คันฮอดแล้วหงุดหงิดเด้งานก็สิบ่เฮ็ดแล้วเด้อเนี่ยสิไป รื้อทุกสิ่งทุกอย่างออกแล้วก็สิ เก็บกระเป๋าไปหากิ๊กแล้วเด้เนี่ยมันเปิดประตูให้24ชั่วโมงแล้วคันเมียโทรหาเพิ่นน่ะ มึงอย่าหึงกูหลายเด้อเออ กูบ่เคยหึงมึงเด้ <laughs> โอ๊ยกูเงิดมึงแล้วเด้อ มื้อใดกูสิบ่ได้ผิดกับมึงนะเหอ กูสิเว้านำมึงดีอยู่คันบ่กวนน่ะเออ สิฟ้าวแล้วแล้วก็สิอาบน้ำนอน เออ <laughs> โอ้โห เออ โอเค ให้เวลาอีก2 วินาที 2 วินาทีเด้อ มีหยังสั่งเสียเร็วๆเข้า ฮะ สิออกไปแล้วเนี่ย สิบ่เฮ็ดงานแล้วสิออกไปหากิ๊กแล้วเด้เนี่ย มันสิรับก็ซ่างเถอะตี 1ตี 2น่ะ เขาโทรปุ๊บน่ะ มันรับสายคันว่าฉันจะไปหาเธอน่ะ มันเปิดประตูตลอดเวลาน่ะ เขามานอนอยู่ผู้เดียวเด้อคืนนี้น่ะ บ่เป็นเวลาหยอกนะแม่ ฮอดเวลาหยอกแล้วให้หยอกอยู่ ฮอดเวลาสิเฮ็ดงานก็สิเฮ็ดงานนั่นน่ะ มึงว่ากูตั๋วมึงติเหรอ เออ โอเคแล้ว โอเคแล้ว พอละ <laughs> โอเค โอเค อย่าลืมเด้อ ปิดตู้แข็งดีๆ เออ สิเฮ็ดงานแล้ว โอ้ย มันคุยซีเรียสเด้เนี่ย มึงบ่วางสาย มึงก็ทนฟังไปก่อน <laughs> เออ หลายผิดกันบ่เซาจักเทื่อพี่น้อง เออ มันหวงนั่นหวงนี่ สิปะทะ หวงได้ก็ไปจากเขาบ่ได้อยู่ดีละ เออ ไล่มันซุเทื่อเด้อ ไล่มันมื้อเช้ามื้อแลงมันก็บ่ไปดอก เออ หงุดหงิดซื่อๆเนี่ยนะ <laughs> เฮ็ดก็บ่ฮอด สิจวดๆๆๆเด้อเนี่ย เออ ก็คือว่า มันเครียด มันเครียดว่าอีสันน่ะ ไปหากิ๊กได้ร้านขายยาน่ะเนาะ บัดนี้ไปหามันบ่ได้เด้บัดเนี่ย ไปหามันบ่ได้ มันเฮ็ดบาร์บีคิว มันกะว่าสิเอาเมียไปโชว์ สิไปโชว์แล้วมึงไล่กูกลับมาเปลี่ยนชุดน่ะนะ มันว่าเดี๋ยวผัวหมู่ เดี๋ยวแฟน เดี๋ยวเพื่อนมันจะจีบพุ้นน่ะ บอกให้มันมาเปลี่ยนชุดเด้อ เปลี่ยนชุดแล้วก็จั่งลงไปจั่งซี้นะ <laughs> มาแล้วเปลี่ยนชุดแล้วก็ทำกับข้าว <laughs> กินกบ บ่ไปหามันเลย มันเครียดเด้บัดเนี่ย เอ้ย มึงไปอิ่มอกอิ่มใจกิ๊กมาแล้วก็บ่ไปหาเนาะ จั่งซี้นะ <laughs> มันเลยกัด เออ มันกัด มันหยอก มันกวน มันจะพยายามแบบดึงเอาความจริงออกจากใจเฮานะ ว่าเฮาสิปะทะอีหยังจักอย่างอะนะ <laughs> ก็ซ่างหัวมันเถาะ เออ มันก็ส่วนมากคันเฮาขึ้นแล้วมันสิลง ถ้าเราขึ้นปี๊ดน่ะมันรู้อยู่ว่า มันจะลงแต่ถ้าเฮาหยอกมันเออระเหยเลยลงไปเรื่อยๆมันก็เว้า ตั้งแต่หน้าปากซอยฮอดบ้านปั๊บพุ่นน่ะ คันว่าแค่นี้นะแค่นี้นะมันคิดว่าเราน่ะคุยกับกิ๊กอยู่มันคิดว่าเราน่ะคุยกับสิปะทะนะนะ ตามันบ่เห็นได้ป่ะเนี่ยคิดไปเรื่อยเปื่อยว่า เราจะคุยกับหนุ่มคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นน่ะนะ <laughs> บัดนี้มันสิชวนเฮาเว้าบ่เสียอารมณ์เด้บัดนี้ หาลางเทื่อต้องขึ้นเสียงใส่มันเด้ขึ้นเสียงใส่มัน คันเฮาขึ้นเสียงแล้วก็จะรู้เลยว่า เฮากด เฮาบ่พอใจ มันก็โอเคแล้วนะมันถามว่ามันก็มีสุขมีทุกข์มี กึ่งดิบกึ่งสุขมันก็มีขึ้นมีลงทุกวันแต่ คือเราคุยกันแล้วก็คือคุยจบเราก็ไม่ได้ เก็บมาแบบคิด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 นะแต่ว่า ถามว่าหยอกกัน มันก็มีความสุขนะก็คือถ้าไม่หยอกกันเลยมันก็ เหมือนกับว่า3รส4รสอะไรเงี้ยหวานเผ็ดเค็มมันเปรี้ยว อะไรประมาณนี้ หยอกกันแน่สวีทกันแน่ กัดกันแน่ มันก็มีความสุขไงชีวิตทุกวันมันก็มีความสุขดี อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าเอาจริงๆขึ้นมาแล้วนะ ถ้าเราขึ้นเสียงโมโหเนี่ยแข็งๆอ่ะ วางสายไปแล้ว <laughs> ถ้าเราขึ้นเสียงแข็งๆเนี่ยมันก็จะกลัวเราอยู่นะ กลัวเราจะทิ้งมัน เพราะว่ามันรู้อยู่ว่าเราเนี่ยมี ตัวเลือกเยอะแยะไปหมดเลย มีช่วงหนึ่งนะงอมันกระโดกกระเดียเด้อมันกดดันเฮาซุมื้อเช้ามื้อแลง ห่วง24ชั่วโมงนะพี่น้องห่วง24ชั่วโมง บัดนี้ บ่กดดัน บ่อีหยังเฮาปานใดดอกเพราะว่า คือมันจับได้นะมันจับได้ว่า เฮามีกิ๊กแน่อีหยังแน่ สิปะทะนะหาลางเทื่อเฮาเว้าไทยนำโทรศัพท์คิดถึงนะนู่นนี่นะอะไรประมาณนั้นน่ะก็บอกว่าคิดถึงนะจุ๊บๆอะไรก็เป็นหยอกนะบัดนี้มันเก็บ กดได้บัดเนี่ยเก็บกด <laughs> ห้ามไปนอนหาลางเทื่อเฮาเว้านู่นนี่นี่นั่นนั่นโทรศัพท์จังซี่น่ะ เฮาก็คิดว่ามันบ่รู้ภาษาไทยน่ะนะ ก็เว้าจุดๆๆๆน่ะมันหึงน่ะมันหึงว่า หลับบ่นอนจังซี่จังซี่เว้า ตึดๆเดี๋ยวนี้ก็คือว่าแทบจะบ่รับสายกลางคืนนะพี่น้องคันเว้าหยังไปมันรู้เบิดนะมันรู้หมดเลย ก็คือว่าเพราะว่ากลางคืนเนี่ยก็ ไหนจะทำงานมันกลับมาอย่างเงี้ยต้องมาทำเอกสารมาส่งโน่นส่งนี่มาช่วย อาบน้ำนอนบางทีก็ มีเวลาคุยกันปรึกษากัน จนหลับ ประมาณนั้นก็คือ พยายามที่จะไม่คุยโทรศัพท์ช่วงมันอยู่กลางคืน จะได้ไม่ต้องแบบกัดแขวะ ก็คือ พยายามที่จะ <coughs> ปล่อยวางทุกอย่าง ให้มันไม่ต้องมาสงสัยไงว่า เราอะห่วงอย่างอื่นมากกว่ามันอะไรประมาณเนี้ย คือกลางวันก็ ทำงานกลางคืนก็ นู่นนี่นี่นั่นตลอดมันก็ไม่ได้ไง <coughs> เพราะว่าอีสันนะมีงานเยอะ ต้องนู่นนี่นี่นั่นต้อง ตอบ FC ก็ส่วนมากก็คือจะตอบตอนเช้าที่ตื่นมาถ้ามีเวลาก็ตอบ ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้ตอบ ก็คือส่วนมากก็จะอ่านนู่นนี่นี่นั่น พยายามที่จะ ไม่ต้องซีเรียส เคลียร์งานทุกอย่างลงตัว ให้มันมีความสุข happy แบบกับงานกับชีวิตของเราแบบว่าไม่ก็มากดดัน ก็คือทุกอย่างอ่ะมันก็จะมีความสุขไป อัตโนมัติถ้าเราไม่กดดันไม่กดดันงานไม่กดดันชีวิตคู่เรามันก็อยู่ด้วยกันนาน แต่ถ้ามากดดันมาสงสัย มาแบบว่า เจ้ากี้เจ้าการก็คือ อีสันเลิกบ่เอา เวลาเข้าไปทำงานเราไม่เคยไปเจ้ากี้เจ้าการงานของเขาว่าเขาทำอะไรยังไงเลิกกี่โมงกี่ยามกลับบ้านเท่าไหร่อะไรยังไง นอนกี่คนกี่ไอเราไม่เคยไปว่า ถ้าผิดทะเลาะกันขึ้นมาอีกรอบนี่ อีซันเป็นคนที่เก็บเหมือนขยะนะ คือเก็บไว้เก็บไว้ตอนนี้มันเซลมันเซลนี่มาเซลเซลเซล เวลาอีซันจะระเบิดตึงขึ้นมาน่ะ มันรู้ดี อีซันขุดมาหมดเลยนะขุดมาหมดเลยว่า ตั้งแต่ว่าเธอย้ายตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นน่ะ กี่วันกี่เดือนกี่ อะไรประมาณนั้นน่ะไม่เคยเช็คเขา ที่จริงแล้วผู้ชายน่ะเราไว้ใจไม่ได้หรอก มันไปห่างเรามันก็มีกิ๊กมีนู่นมีนี่แต่ว่า ส่วนมากมันก็ไม่เสมอไม่เสมอไปทุกคน เราก็เหมือนกันถามว่าเราน่ะ มันก็มีกิ๊กแต่เราไม่ได้ไป อะไรกับเขาแค่คุยแค่เป็นเพื่อนกันแค่ ธรรมดาในการพูดคุยก็เหมือนเพื่อนก็เหมือนเพื่อนสนิทเหมือนเพื่อนทั่วๆไป เพียงแต่ว่า มันล้ำเส้นขึ้นมา จากคำว่าเพื่อนที่จริงใจกลายมาเป็นกิ๊กเป็นอะไรประมาณนั้น ก็คือจริงๆแล้วเราเนี่ยคบเป็นเพื่อน แต่ นานๆเข้าไปน่ะนานๆยิ่งวันนี้เราแต่งตัวไปนะโอ้มันจะตายเอาให้ได้เลย มันสิตายเอาให้ได้เด้อกิ๊กน่ะนะ ส่งสายตามาให้บางห้าบางเทื่อก็สงสารเขาเด้ สงสารเขายังสงสารอันอดีตนะยังเจ้าของขี้ร้าย แม้แต่หมามันยังบ่เบิ่งน่ะนะ หั่นละ ตอนเจ้าของขี้ร้ายนะไปมักเขานะเขาหน้าตาดีนะเขาบ่เบิ่งเขาบ่มอง หั่นละบัดนี้ก็เลยไม่ย้อน ก็คือว่าจะคุยกับเขาไปธรรมดา มันรู้อยู่ว่า เรายังอยู่กับแฟนอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็คือการที่คุยกันนู่นนี่นะอะไรนะ มันก็สบายดีกว่ากูไม่ไปเห็นหน้าหลีกเลี่ยงแบบ พยายามหลีกเลี่ยงมันหลีกเลี่ยงบ่ได้มันอยู่จังหวัดเดียวกัน อะไรประมาณเนี้ย เอออีสันเป็นคนที่ คุยก็คุย ถ้าไม่คุยก็คือไม่คุย คือตกลงกับเขาแล้วไงว่า เป็นกิ๊กทางใจ เลิกกับผัวเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน <laughs> แต่ว่าสิเฮ็ดเบิ่งใดก็ฮักมันเด้ เราบอกมันแล้วว่าฮักคันบ่เฮ็ดหยังเฮาน่ะเฮาก็ฮัก แต่ให้เวลาเรา เออฮักกันเป็นหมู่เป็นเพื่อนที่ดีอะไรประมาณนั้นบ่แม่นฮักแบบว่า ตึดๆๆๆๆอย่างเดียวเด้อเออ คือคุยกับมัน ว่าเราน่ะยังมีใจให้มันอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าตุดๆๆๆมันไม่บังคับ ขอให้เราเนี่ยคุยกับมันบ้าง ขอให้เราเนี่ยให้เวลากับมันบ้าง เจอกันก็คุยกับมันบ้าง ถ้าเจอแล้วไม่คุยเงี้ย มันรับไม่ได้ เจอคุย มันก็โอเคไง มันโอเค อีสานกันสิจบคลิปนี้แล้วเด้อ เพราะว่า ผัวมา มันก็จะนั่งทำเอกสาร มานั่งจ่ายบิลก็สิอบพิซซ่าให้มันกินแล้วให้มันจ่ายบงจ่ายบิลให้มันเฮ็ดเอกสารให้เออ แล้วก็อีสันก็จะอาบน้ำเตรียมตัวนอน เออ มื้ออื่นอีสันต้องไปเดินออกกำลังกายนะอากาศดี <laughs> นอนหลับฝันดี FC คิดถึงทุกคน คิดถึงทุกคนงานนะ งานบ่อยากให้คิดหยังหลายให้มองโลกกว้างๆ ว่าทุกคนเขาทำงาน คิดถึง FC ทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ <laughs> เออคิดถึงทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข โชคดี ทุกคน